สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับที่ใหม่ตามเคยครับผม วันนี้เราจะทำอะไรกินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมจะทำข้าวต้มปลาหมึกครับผมแล้วก็ใส่หมูสับครับ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับผมก่อนอื่นครับผมที่ขาดไม่ได้คือปลาหมึกครับผมนี่ปลาหมึก แล้วก็หมูสับ กระเทียม ขิง ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวครับผม แล้วก็ขิงครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันได้ละครับขอเชิญรับชมกันได้ละครับ ทำการต้มน้ำให้เดือดครับผมพอน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยทำนำปลาหมึกที่เรา ล้างน้ำให้สะอาดนำมาลวกครับผม พอปลาหมึกสุกเป็นที่เรียบร้อยครับผมนำปลาหมึกไปผึ่งน้ำเย็นครับผมหรือไปแช่น้ำเย็นน็อกน้ำเย็นได้เลยครับ เราทำการลวกหมูสับต่อเลยครับผม พอหมูสับสุกเป็นที่เรียบร้อยที่เราลวกไว้นำขึ้นได้เลยครับผม เรานำหม้อมาต้มน้ำประมาณสักหนึ่งลิตรครับผมเพื่อทำทำน้ำซุปครับผมใส่รากผักชีลงไปครับผม ใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็ใส่ขิงลงไปครับผม ใส่เกลือลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม ตามด้วยรสดีประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวประมาณสักสองช้อนโต๊ะครับผม ทำการชิมครับผม อืมอร่อยมากเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟ เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับผม ข้าวต้มทรงเครื่องครับผมใส่หมูสับใส่ปลาหมึกครับผม เป็นไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับ ไม่ดูกัน ทำกินเองครับผมเครื่องแน่นๆครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผมขอบคุณมากครับ